นะคะ เนี่ยพรุ่งไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนน่าจะเป็นมะรืนค่ะ ตรงสวนพี่วิโก้เขาจะวางท่อเส้นใหญ่ให้นะคะ ทางงบของอบตเนาะนะคะก็จะวางท่อเส้นใหญ่ให้ค่ะนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีค่ะนะคะ ว่าจะถึง หนูหนูเห็นเขามาวัดถึงสวนเรานะคะ พี่น้อย เขามาวัดถึงสวนเลยค่ะนะคะ หนูก็ว่าโอเคค่ะนะคะ เพราะว่า เนาะอย่างน้อยๆเราก็แบบ ไหนล่ะคะทำไมหนูไม่เห็นเนาะนะคะ เราดูเป่าปูปูปูอีกแล้ว เขาเขาบอกว่าจะมาลงให้เขาวัดแล้วค่ะ วันนี้ ก็วัดมาถึงสวนพอดีค่ะนะก็จะลงเมนใหญ่ให้อย่างเงี้ยค่ะนะ ถ้าแบบว่าเมนเล็กอย่างเงี้ยก็น้ำมันก็ไหลไม่ ไม่เพียงพออะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลย มันมีพอดีว่าเขามีงบมาให้ค่ะนะคะ